รุ่งนี้เราจะไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ขนลุกว่ะ <laughs> หรือว่าเราหนาวแต่เราไม่รู้ตัวว่ะปวดแขนจริงๆแล้วมันก็ควรจะมีมาตรการที่ดีมากกว่านี้ ก่อนที่จะชมคลิปนี้นะคะ disclaimer ไว้เลยนะคะว่า 1 เราไม่ได้ศึกษาหรือว่าประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับทางการแพทย์ หรือว่าเกี่ยวกับสายงานนั้นใดๆทั้งสิ้นนะคะ 2 นะคะ ข้อมูลที่เราให้ในวันนี้นะคะ คือสิ่งที่เราพบและประสบมาในกระบวนการไปฉีดยาของเราส่วนตัวนะคะ สิ่งที่เกิดหรือไม่เกิดขึ้นกับเราอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นกับทุกคนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนการจองวันที่ไปฉีด หรือแม้กระทั่งผลที่เกิดขึ้นกับร่างกายหลังจากที่ฉีดมานะคะ เพราะว่าร่างกายคนเรายังไงมันก็ไม่มีทางจะเหมือนกันทุกคนอยู่แล้วเนาะแค่เอามาแชร์ให้ดูนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเป็นยังไงบ้างเผื่อทุกคนจะได้สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้หรือว่านำไปเป็นข้อมูลอะไรบางอย่างได้ เมื่อทุกคนจะต้องไปฉีดวัคซีนนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เปิดกล้องมาเพราะว่าจะมา vlog เรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนให้ดูกัน พรุ่งนี้เราจะไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะสำหรับตัวเราเองอะระหว่างเส้นทางตั้งแต่การจองวัคซีนจนถึงวันนี้จนถึงสิ่งที่จะไปเจอพรุ่งนี้ทุกอย่างมันแบบงงไปหมดเลยอะเหมือนประชาชนชาวไทยเนี่ยไม่เคยจะได้รับข้อมูลอะไรที่มันชัดเจนหรือว่า detail อะทุกอย่างเราต้องหาเพิ่มเองมึนๆงงๆอะเหมือนอยู่ในถ้ำกันอยู่แบบเนี้ยเพื่อนคนนู้นก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้ คนนี้ก็ได้ข้อมูลมาแบบนั้นคือเหมือนเขาไม่ได้ทำการ PR ในสิ่งที่เราควรจะรู้ออกมาอย่างชัดเจนละเอียด คือเรารู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอในความรู้สึกเรา แล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นเราคงไม่ต้องมานั่งทำคลิปแบบนี้ เพราะว่าทุกคนก็คงจะได้รับข้อมูลที่มากพอและถูกต้องและดี ซึ่งบอกตรงว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยาก <laughs> ในเมื่อเราอยู่ในยุคดิจิตอลยุคที่การ PR การสื่อสารกับมวลชนเนี่ยมันทำได้ง่ายหลายช่องทางมาก มันไม่ใช่ยุคโบราณแล้วอะเข้าใจปะ พูดแล้วก็อึดอัดเนาะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆต่อชีวิตของประชาชน จริงๆแล้วมันก็ควรจะมีมาตรการที่ดีมากกว่านี้ ใครๆก็คงจะรู้สึกเหมือนกันนะเนาะขนาดเราเองเรายังต้อง search อะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะอยากรู้ว่าชีวิตเรากำลังจะเป็นยังไงใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าตัวเราอะได้ฉีด week แรกของเป๋าตังก็คือไทยร่วมใจใช่ปะก็เลยคิดว่าไหนๆเราก็จะไปเจอก่อนแล้ว ก็เอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูเผื่อว่าใครจะไปฉีดหลังจากนี้เดือนหน้าอะไรเงี้ยก็จะได้รู้ไปคร่าวๆว่าโอเคมันจะเป็นอะไร step ประมาณนี้เล่าก่อนว่าเราอะก่อนหน้าที่จะลงของไทยร่วมใจอะเราก็คงเหมือนกับหลายๆคนที่ต้องกระเสือกกระสนหาเนาะว่าที่ไหนเขาเปิดให้จองบ้างที่นี่มีให้จองแบบนี้ที่นั่นมี survey แบบนั้นหากันเองเพื่อนบอกมาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังไม่มีที่ไหนที่แบบว่าคุณจะได้แน่ๆอะไรเงี้ยเนาะคือตอนนั้นจะบอกว่างงมากๆเว้ยช่วงที่แบบมันเกิดการลงทะเบียนวัคซีนไม่ว่าจะเป็นหมอพร้อมหรือว่าไทยร่วมใจหรืออะไรก็ตามแต่คืองงไปอยู่นิดนึงว่าหรือว่าเราหาข้อมูลไม่พอวะทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยรู้อะไรเลยแบบมันเละๆทุกคนก็บอกเป็นเหมือนกันเลยก็แบบอ๋อแสดงว่ามันก็ต้อง <laughs> ไม่ใช่เราอ่ะตอนหมอพร้อมก็คือลงให้พ่อกับแม่ไปแต่ไปมาๆก็คือได้วันหลังเรา พอมาถึงวันที่เขาให้ลงของเป๋าตังอ่ะวันแรกอ่ะตอนแรกก็ยังคิดอยู่เลยนะว่าจะลงดีหรือเปล่าคิดว่าระบบมันน่าจะล่มพอรู้สึกว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาในลักษณะใดของระบบไหนก็ล่มในช่วงแรกๆตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นดูข่าวอยู่พอดีตอนที่เขากำลังจะเปิดให้ลงทะเบียนอ่ะก็ว่างอยู่ก็ลองลงทะเบียนดูบ้างก็เลยเลือกไปลงในแอปเป๋าตังเข้าไปโอเคแอปไม่ล่มแล้วมันก็จะขึ้นมาว่าจะส่ง message มาบอกว่าเราผ่านการคัดกรองอะไรของเขาแล้วอ่ะแล้วให้เข้าไปเลือกวันเวลาและสถานที่ที่จะฉีดสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือ message ไม่มาตอนนั้นทุกคนเจอเหมือนกันเราเห็นในทวิตทุกคนบอกว่า message ไม่มา message ไม่มาใช่ไหมจนถึงทุกวันนี้ message ก็ยังไม่เคยมาถึงเรานะเราก็เลยใช้ประสบการณ์ในการกด con และกดบัตรมีของเราเนี่ยกดออกเข้าออกเข้าแอป refresh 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 จนมันขึ้นมาว่าให้เราเลือกวันได้ก็เลยแบบ นี่ไงที่กดบัตรมามันมีประโยชน์วันนี้เราก็เลือกไปที่ธัญญาพาร์คเพราะว่าไม่ได้ไกลจากที่บ้านเท่าไหร่แล้วก็เคยไปมาก่อนก็เลยรู้ว่าที่เขากว้างมากน่าจะแบบไม่ต้องไปเบียดเสียดกับใครแต่ก็ลืมคิดไปนิดนึงว่ามันไม่มีแอร์ <laughs> แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรไม่น่าจะนานขนาดนั้นพอหลังจากจองเสร็จเนี่ยก็ยังคิดอยู่เลยนะว่าที่จองไปอ่ะสงสัยจะไม่ได้ไปเพราะว่ามันไม่มีการยืนยันออกมาว่าเราจะได้ฉีดอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันสับสนมากก็คือตอนที่เลือกจองลงไปในแอปเป๋าตังอะค่ะมันจะให้เลือกเป็นเวลาเลยนะเราจำได้ว่ามันไม่ใช่สล็อตนะสมมติแบบ 11 โมงเที่ยงบ่ายโมง2โมงเงี้ยมันจะเลือกไปเลยแต่ตอนนี้มันขึ้นมาในแอปว่าเที่ยงถึงบ่าย 2แล้วอย่างนี้แปลว่าเราต้องไปกี่โมงวะเพื่อนก็เลยบอกว่าใกล้ๆอ่ะมันจะมี message มาอีกทีนึงว่าเราคือกี่โมงเมื่อเช้ามาแล้วนะคะของเราก็คือก่อนหน้า1วันแล้วก็เข้าไปทำคัดกรองอาการนะคะจะมีแค่ถามเรื่องประวัติเกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปแล้วก็มีให้ใส่น้ำหนักส่วนสูงแล้วก็ให้กดยินยอมเขาก็จะส่ง message มาอีกทีทันทีเลยว่าบัตรประชาชนลงท้ายเลขนี้ได้ทำแบบสอบถามแล้วแล้วก็ให้เข้าไปรับวัคซีนตามที่นัดหมายเอาจริงๆแล้วถึงวินาทีเนี้ยก็ยังไม่มั่นใจนะว่าพรุ่งนี้ไปถึงจะได้ฉีดอะไรเพราะว่า เขาไม่เคยสร้างความมั่นใจนั้นให้กับเรา ทุกคนน่าจะรู้สึกคล้ายๆกันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูกันว่าไปถึงสถานที่จริงแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างทุกคนจะได้เห็นภาพมากขึ้นแล้วก็พอฉีดกลับมาแล้วเราเป็นยังไงบ้าง <laughs> ตอนนี้ก็พยายามกินน้ำอยู่เยอะๆนะคะชากาแฟเราไม่กินอยู่แล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายคืนนี้จะพยายามนอนเร็วซึ่งไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าคือคนที่นอนดึกมันไม่สามารถอยู่ดีๆนอนเร็วได้แต่ก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เลือกเป็นสายๆไปแล้วก็คิดว่าน่าจะสามารถนอนแบบปกติได้เพราะนอนเยอะอยู่แล้วไม่ได้นอนน้อยนั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปดูด้วยกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เหมือนมาเข้าค่ายนะคะทุกคนตอนนี้แบบให้เดินตามกันไปเรื่อยๆตอนนี้ได้บัตรคิวมาแล้วนะคะเดี๋ยวไม่รู้ทำอะไรอ่ะน่าจะไปรอมั้งแต่อันนี้คือวัดความดันเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ฉีดเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวต้องรอดูอาการ30นาทีตอนนี้ยังไม่รู้สึกอะไรแล้วก็ตอนฉีดไม่เจ็บเลยแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะไข้ขึ้นหรือว่าอะไรแบบที่คนอื่นเขาเป็นกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวที่เหลือกลับไปเล่าที่บ้านแล้วกันเนาะว่าแบบ step มันเป็นยังไงบ้างเพราะเมื่อกี้มันค่อนข้างถ่ายยากแบบมันเร็วอะ
ผ่านไปหลังจากฉีด1ชั่วโมงนิดๆนะคะยังไม่ได้มีอาการอะไรนอกจากรู้สึกตึงๆปวดๆบริเวณที่ฉีดยาไปเพิ่งจะรู้สึกไม่นานนี้นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่ามัน step เป็นยังไงบ้างคือไปถึงอันนี้ของที่ธัญญาพาร์คเนาะที่อื่นอาจจะแบบต่างกันออกไปนิดนึงไปถึงอาจจะต้องขึ้นไป1ชั้นก่อนจากบริเวณที่เขาฉีดยานะคะไปโชว์ message ให้เขาดูว่าวันนี้ถึงคิวเราแล้วแล้วก็เป็นเวลาเราแล้วจริงๆเราอะรอบเที่ยงแต่เราไปถึง 11:10 ประมาณเนี้ยก็คือตอนนั้นอะเป็นรอบเที่ยงแล้วคือเหมือนเขา run ค่อนข้างเร็วนะคะก็โชว์ message แล้วก็บัตรประชาชนให้เขาดูเขาก็จะให้เป็นเหมือนกระดาษให้กรอกรายละเอียดชื่อเราแล้วก็บัตรประชาชนน้ำหนักส่วนสูงอายุหลังจากนั้นเขาก็จะให้รอเดินเป็นแถวด้วยกันไปวัดความดันเขาก็จะให้มาเป็นเหมือนถุงกับข้าวอ่ะแต่เป็นอันใหญ่ๆอ่ะเป็นพลาสติกอ่ะใส่ไปที่แขนของเราเพื่อที่จะวัดความดันแบบเหมือนจะได้ไม่ต้องสัมผัสสิ่งที่คนอื่นใช้มาก่อนมั้งคิดว่านะเขาก็ประกาศนะคะว่าอย่ารีบเดินแบบอย่าตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยววิ่งแล้วความดันมันจะขึ้นถ้าเกิดว่ารอบแรกความดันสูงเขาบอกจะให้2รอบนะคะพอวัดความดันเสร็จเขาก็จะให้ลงไปข้างล่างและเป็นชั้น main แหละเขาก็จะให้เอาบัตรประชาชนเสียบไปในเครื่องสแกนแล้วเขาก็จะเช็คเบอร์โทรแล้วก็ชื่ออีกรอบนึงนะคะแล้วก็จะปริ้นเป็นกระดาษมาให้ที่มีคนถ่ายลงโซเชียลเยอะๆอันนั้นนะเราก็เดินไปที่ station คัดกรองนะคะคัดกรองแบบโรคเบื้องต้นอะไรเงี้ยว่าเราเป็นอะไรยังไงบ้างของเราเขาก็ถามแค่ว่ามีประจำเดือนไหมเพราะว่าถ้ามีประจำเดือนอยู่ฉีดไม่ได้ซึ่งเราก็แอบงงว่าอ้าวแต่ในอินเทอร์เน็ตที่เราเห็นข้อมูลกันมีประจำเดือนฉีดได้เพราะเราเห็นบางที่เขาก็ฉีดให้เราก็เลยไม่รู้ว่ามันคือยังไงกันแน่เนี่ยแต่คือตอนนี้เราไม่ได้มีอยู่แล้วบอกอ๋อไม่มีแล้วก็จะถามเรื่องยาอีกรอบนึงแต่ที่จริงยาเขาจะให้เขียนตั้งแต่แรกแล้วนะเราก็บอกว่าเราแพ้ยาอะไรบ้างเขาก็โอเคเรียบร้อยแล้วพอมาถึงจุดนี้เว้ยเราก็เลยถามเขาว่าวันนี้ได้ฉีดแอสตราใช่ไหมพี่พนักงานของช่องเราบอกว่าคิดว่าใช่แต่พี่ข้างๆเขาก็ตะโกนขึ้นมาว่าไม่รู้ไม่รู้เหมือนแบบเขาแบบอาจจะแบบไม่มั่นใจเลยไม่รู้ก็เลยตอบว่าไม่รู้มาก่อนมั้งซึ่งที่จริงอะ next station คือฉีดแล้วเว้ยคือควรจะรู้แล้วอะว่าจะฉีดอะไรอะเขาก็จะปริ้นใบมาให้เราเซ็นชื่อว่าเรายินยอมที่จะฉีดนะคะแล้วก็ไปที่ station ฉีดพยาบาลไม่เยอะนะคะมีประมาณ4คนแต่ว่าแบบไม่แออัดเลยคือเหมือนเขา run จาก station อื่นมาค่อนข้างดีมากอันนี้ก็แบบขอชื่นชมพี่ๆ staff ที่เราเห็นคือมีทั้งมาจากทางการแล้วก็มีทั้งคนของธัญญาพาร์คด้วยเขาแบบ nice มากแบบว่าพูดจาดีขนาดว่าคนเยอะอะไรเงี้ยก็คือแบบน่ารักนะคะของเราตอนที่กำลังจะฉีดอะพยาบาลก็ถามว่าแพ้ยาไปปรึกษาหมอหรือยังให้เราไปปรึกษาแพทย์ก่อนคือที่นั่นอะเขาจะมีหมอนั่งอยู่นะคะเพื่อให้เหมือนคนที่มีโรคประจำตัวหรือว่าแพ้ยาแบบรุนแรงให้ไปปรึกษาก่อนเราก็เลยบอกว่าเอ้าหรอ station คัดกรองไม่เห็นบอกเราเลยเพราะเราเห็นคนข้างๆเราอะเขาบอกว่าเขาแพ้ยาอะไรสักอย่างอะแล้วเขาโดนให้ไปเจอหมอก่อนเลยโอเคก็เดินไปหาหมอนะคะซึ่งคุณหมอมีท่านเดียว เห็นแล้วเห็นใจมากๆแต่คือคุณหมอใจเย็นมากคิวอ่ะคือยาวมากคิวคือแบบเป็นสิบสิบคนอะนับถือบุคลากรทางแพทย์จริงๆช่วงนี้ทำงานหนักกันมากจริงๆเป็นกำลังใจให้นะคะคือหมอก็จะคุยกับคนหนึ่งค่อนข้างนานอะเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นอะไรอะนะว่าแบบเป็นโรคประจำตัวหรือว่ามีแพ้ยาอะไรยังไงน่าจะ20 ถึง 30 นาทีได้มั้งก็นั่งรอไปเรื่อยๆไม่อะไรก็นั่งมองมองนู่นมองนี่ไปพอไปถึงปุ๊บเราก็ยื่นใบให้ดูใช่ไหมหมอก็ถามว่าเขาบอกให้มาหรอหมอก็ทำหน้าเหมือนแบบฉีดได้ครับเซ็นให้เราเร็วมากคือเราเป็นคนที่คุยกับหมอสั้นที่สุดในแถวนั้นแล้วอะแล้วหมอก็บอกว่าเออเนี่ยคิวยาวเลยเนาะเหมือนแบบประมาณว่าขอโทษที่ให้เรารออะไรเงี้ยแล้วคุณหมอไม่ต้องขอโทษเขาได้คือคุณหมอทำงานหนักมากเขาน่าจะต้องสื่อสารกันให้ดีกว่านี้หรือเปล่าเพราะที่จริงมันก็เป็นการเพิ่มภาระให้คุณหมอเนาะที่จริงแบบถ้าไม่มีเราก็คือแบบมันจะรันคิวได้ขึ้นเร็วกว่านี้อะไรเงี้ยพอตอนก่อนฉีดเราก็ถามพี่พยาบาลอีกรอบนึงว่าอันเนี้ยแอสตราใช่ไหมเพราะว่าที่นั่นอะแบบไม่มีติดป้ายอะไรเลยคือหรือเราไม่เห็นแต่เราไม่เห็นเลยนะว่าวันเนี้ยได้ฉีดอะไรหรือไม่ได้เห็นขวดอะไรเงี้ยเหมือนเขาจะมีห้องที่เป็นห้องเย็นจะมีพยาบาลในนั้นอะดูดยาออกมาเป็นเข็มๆๆแล้วก็พยาบาลจะไปเอาอันนั้นอะมาฉีดให้เราเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เห็นว่าคืออะไรเราก็เลยถามเขา2รอบเพื่อความมั่นใจไม่เจ็บเลยนะทุกคนคือแบบมีเห็นบางคนเขาบอกว่าตอนฉีดมันเจ็บใช่ไหมไม่เจ็บเลยเขาก็ปล่อยเรามา <laughs> ให้ไปนัดเข็มที่2ถามชื่อถามเบอร์โทรอีกรอบนึงแล้วก็จะมี message เด้งเข้ามาในมือถือว่าเข็มที่2เนี่ยฉีดเมื่อไหร่ก็นั่งค่ะนั่งรอไปแล้ว30นาทีพอถึงเวลาเราก็ลุกไปหาเจ้าหน้าที่แล้วก็เอาใบให้เขาดูเขาก็จะปล่อยเรากลับบ้านนะคะที่บอกไปว่าที่ธัญญาพาร์คมันไม่มีแอร์ใช่ไหมคะไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะคะเพราะว่าพัดลมค่อนข้างแรงมากคือนั่งถือกระดาษอย่างเงี้ยกระดาษแบบ <laughs> อย่างเงี้ยคือพัดลมค่อนข้างแรงมากแล้วก็สังเกตได้ชัดเลยว่าตอนที่เราไปถึงประมาณ 11 โมงนิดๆอะคนจะค่อนข้างเยอะแต่พอเรานั่งรออาการตอนแบบเที่ยงกว่าๆแล้วอะคนจะน้อยลงได้แบบตาเห็นเลยอะยังไงรอดูไออันนี้ก่อนว่าเราจะ react ยังไงบ้างแต่ตอนเนี้ยนี่คือเราหนาวหรืออะไรแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแต่ว่าขนลุกว่ะ <laughs> หรือว่าเราหนาวแต่เราไม่รู้ตัวว่ะแต่บอกเลยว่าเมื่อวานกับวันนี้เรากินน้ำเยอะมากมากแบบไปเข้าห้องน้ำจนเหนื่อยอะแบบกินไปเยอะมากแล้วก็ลืมบอกนะคะทุกคนสิ่งที่ควรจะนำไป1บัตรประชาชนลืมไม่ได้ถ้าลืมบัตรประชาชนคือแบบจบสิ้นเพราะว่าต้องทั้งโชว์ยืนยันเสียบเข้าเครื่องนะคะบัตรประชาชนสำคัญมากๆอย่างที่2ก็คือปากกาบางจุดก็จะมีบางจุดก็จะไม่มีแต่พนักงานอะเขาพูดอยู่นะว่าแบบสามารถขอเขาได้แต่ที่ทุกคนเขาบอกให้เอาไปกันเพราะว่าก็ไม่อยากไปจับอันเดิมๆใช่ไหมก็ถ้าเอาไปได้ก็ดีนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำค่ะระหว่างที่รอก็จิบน้ำรอไปก็ได้บัตรประชาชนสำคัญที่สุดแล้วจริงๆที่เหลือยังพอไปหาหน้างานได้แต่บัตรประชาชนสำคัญมากๆ
มาอัปเดตตอน 4 ทุ่มนะคะทุกคน ตอนนี้อาการเดียวที่มีก็คือตึงตรงบริเวณที่ฉีดยาไปนะคะ ที่เหลือไม่มี แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกไปว่ารู้สึกขนลุกหนาวนะคะ ก็เป็นแค่ประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นก็หาย ตอนนี้ก็คือเปิดแอร์นะคะ ร้อน <laughs> ที่เหลือก็เดี๋ยวคงต้องรอดูต่อไป เพราะเท่าที่เห็นหลายๆคนก็จะเริ่มไปมีไข้ตอนนอนนะคะ ส่วนที่หน้าดูใสเป็นพิเศษไม่ใช่เพราะวัคซีนนะคะ เพราะ Instagram filter ค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอดูต่อไปค่ะ
ฮัลโหลทุกคนวันรุ่งขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงนิดๆนะคะ เพิ่งตื่นได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เมื่อคืนนะคะ เรามีอาการหลักๆอาการเดียวเลยคือปวดแขน คือเมื่อวานก่อนที่จะนอนอะที่บอกไปว่าปวดแขนอะคือมันจะปวดแบบตึงๆ ยังไม่ได้หนักมาก แต่ตอนนอนอะคือปวดแบบรู้สึกว่ามันหนักอะแบบแค่ขยับนิดๆหน่อยๆ แค่จะพลิกตัวอะไรเงี้ยก็คือเจ็บนะคะ เมื่อคืนก็เลยกินพาราไป แล้วก็มีรู้สึกคอแห้งนิดหน่อย แต่ว่าไม่มีไข้ขึ้นนะคะ ก็นอนเยอะค่อนข้างมาก เมื่อคืนน้องจะนอนไปประมาณ 11-12 ชั่วโมงอะมันรู้สึกเหนื่อยแบบต้องนอน แต่ก็มีตื่นขึ้นมาบ้างนะแบบมาเข้าห้องน้ำหรือว่าแค่รู้สึกตัวขึ้นมาเฉยๆอะไรเงี้ยก็มีบ้าง 2-3 ครั้งอะไรเงี้ย so far ก็คือแขนเนี่ยเจ็บสุดแล้วที่เหลือยังไม่มีอะไรมากนะคะ วันที่ 3 นะคะทุกคนวันนี้ตอนเช้าตื่นมาก็ยังปวดแขนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีปวดหัวนิดหน่อยด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเมื่อคืนนอนเยอะไปหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้กินพาราไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย วันนี้แบบรู้สึกกลับมาเกิน 50% นะคะทำให้ได้รู้เลยว่าสิ่งที่สำคัญมากคือการเตรียมยาไว้นะคะ พาราเนี่ยเตรียมไว้เลย แล้วก็พวกเจล Kool Fever ต่างๆ เตรียมไว้ก็ดีนะคะ เผื่อมันมาเป็นตอนกลางคืนหรืออะไรแบบนี้จะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอกก็เตรียมไว้ก็ดีฮัลโหลทุกคนวันนี้วันที่ 4 นะคะ วันนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แขนยังปวดอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ปวดมากแล้วคือสามารถขยับได้ค่อนข้างเยอะขึ้นกว่าวันที่ผ่านๆมานะคะ ตรงแผลถ้าจับอย่างเงี้ยยังเจ็บอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นแล้ว สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เยอะขึ้นนะคะ แบบใส่เสื้ออะไรเงี้ยไม่เจ็บมากเท่าไหร่แล้ว คิดว่าวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะหายดีนะคะ ก็เลยคิดว่าจะถ่ายให้ดูถึงแค่วันนี้นะคะ เพราะเผื่อว่ามีใครไปช่วงนี้จะได้รับข้อมูลเซตนี้ไปก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าหลังจากนี้หายสนิทจริงๆวันที่เท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตเพิ่มให้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เราจะพาที่บ้านไปฉีดยาด้วยของหมอพร้อมนะคะ ตอนนี้ก็เช็คในแอปตลอดเลยเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันจะขึ้นเด้งเปลี่ยนไปที่ไหน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ ไม่มากก็น้อย แต่ก็อย่าลืมคอยเช็คข้อมูลอยู่เรื่อยๆด้วย เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นกันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นตลอดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในอาทิตย์นี้มันก็มีสิทธิ์สูงมากที่อาจจะไม่เกิดขึ้นกับอาทิตย์ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการหรือว่าสถานที่หรืออะไรก็ตามอะเนาะก็ติดตามข่าวเรื่อยๆนะคะ ตัวเราเองก็ติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆเหมือนกันยังไงมันก็เป็น hot issue ที่ก็ต้องขึ้นมาในหน้าไทม์ไลน์ของทุกคนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังจะไปฉีดยาหรือว่าฉีดมาแล้วนะคะอย่าลืมไปเช็คด้วยว่าก่อนและหลังไปเนี่ยห้ามกินยาอะไรบ้างเพราะว่าอย่างของ astra ก็มีห้ามกินยาสายพอนแซนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มาเห็นในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ แนะนำว่าให้เข้าไปเช็คก็ดีนะคะไม่งั้นเดี๋ยวแบบเผลอทานไปอย่างผู้หญิงเงี้ยสมมุติไปฉีดมาหลังจากนั้นเป็นประจำเดือนแล้วแบบกินพอนแซนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดข้างเคียงอะไรบ้างนะคะเช็คข้อมูลเยอะๆนะคะ ทุกคนจะได้เป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะมีการจัดการที่ดีขึ้นเร็วๆวันนี้ แล้วก็มีวัคซีนทางเลือกเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ สาธุนะคะ ทุกคน stay safe นะคะ ดูแลตัวเองสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย